มงเออสมยอด อ้าว สวัสดีทุกคนครับ แกได้ข่าวว่าพ่อส่งของมาให้นะ ผลไม้หรือว่ามะขามหวานนี่แหละ มังกลาวดาดๆ นะ แปะได้แปลงหนูเพชรบูรณ์ ตื้อจะแก่จอบเยอะ น่าจะเป็นมะขามหวานจากเพชรบูรณ์ ก็นั่นแย่เราตาที่ปอกจะมุจอนะ นะ แช่ก็นำมาว่าเถาจะเจ็ดกันปล้องซ้ำห้าวห้าวในนะ ยังมีข้าวสารอีกนะครับ แต่อันนี้มาถึงก่อนครับ ไป โอเค ก็นี่เราตะเยอะนะ กลับไปปอกก็มุจอหนูนะ มังกลาวดาดๆ แกเกาเลยเนาะ แปะเดนูก็เพชรบูรณ์เดี๋ยวนะ นี่แปลงนะ แปะเซมเดี๋ยวนะ ก็ 5 กิโลนะ เจ้าหนึ่งก็ 5 กิโล จีเจ็ดก็ก้อนซ้ำห้าว ห้าวเลยแบ 5 กิโล ที่แบจอราวกิโล แต่ก่อนกุยจอบนะ มีแนวจอบตึงแกล แต่ไปปอกมีแนวแกลนะ มะขามหวานมาถึงแล้วนะครับป๋า ให้มาเยอะมากเลยครับ 5 กิโลครับ มาเปิดกันครับ ขอบคุณมากๆ นะครับป๋า แย่และแย่ต้อนมันเคลดไปได้นะ แปะได้กันเลย แผงกอสหอดนี่ก็มันนะ เนี่ยนะ กลับไปปอกกันกับหมูเจาะหนู ปรางก็เชียได้น้ำได้ แรกที่มังกลาวนะ แรกที่สะเชิงสะเติวหน้าเน่านะ แต่ตัวตอนแบกกับเพจนี่นะ แช่กันยิบซอชิบุนะ ยิบปรางกับโกนจัดเชียได้ โอ้ กุยเลย ห่อมาอย่างดีเลย แอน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  ว้าว เยอะมากเลย ขอบคุณมากๆ ครับป๋า ขอบคุณมากๆ นะครับ ตั้งเกินแล้ว กายต่อต่อทุกปุยเจ็บจำหนุ่งๆ นะ เมนี่ปรางนะ เมปอล้อ เมมังกลาวนี่ฮะ เมนุกแล เมได้เป่าๆ นี่นะ นุกแลเดี๋ยวก็เด้อครับ โอ้ ดีดีดี โอ้ย ได้เก่าไหลไปเยอะ ได้เก่าไหล ได้เก่าตายได้เยอะ เราได้เยอะ เนี่ย อร่อยมาก ดัดๆ เพี้ยๆ เราได้เยอะ หวานจะอมเปรี้ยวนิดๆ นะครับ อร่อย เปล่าๆ มันอย่างนี้นะ แล้วเมได้ดูว่ายุยเฉยนะ เสียกูข้อนะ เดี๋ยวตามตัวเม ปูเป่ายิ่งใหญ่นะ เขาเรียกว่าอะไร ขาหมูเปล่า นั่นแหละ มันไม่ได้สุกมากอะนะ กำลังดีอะนะ ชอบมากครับแบบเนี้ย เนี่ย ข้อ ปรางก็เสียเลยน้ำก่อนมาครับ ค่อยเปิงได้เปิง โอ้ เสียดายมากเนี่ย เอาเวียเราละ เน่าไปแล้ว ข้อมาครับเราได้เยอะ กลาวมาครับ หมูแรกกับตำ ปัวกงตอนกงอย่างเราเยอะ มากงละ มา โอ้ เมนูแกลบเดือกระเดือกเลย เนี่ย มันจะออกสีขาวๆ ทองๆ นิดๆ นะ ไม่รู้พันธุ์อะไร กละเจ็บจะมีนะ ข้อมันมีนะ เออ ผมน่าเชื่อข้อมันดูเดิมนะ เอาวัวไปแล้ว มาครับ กลาระกลา พ่อ อร่อยมาก โอเค กายเราตะคลิปนะก็เริ่มปอกเข้าไปกำลังกล่าวนะ แปะได้แปลงมันก็ แต่ตัวตอนแบบก็เผ็ดนี่นะ นี่ตอนคลิปก่อน ตั้งเกานกๆ แล้ว ขอบคุณมากๆ นะครับป๋า แต่ข้าวสารยังไม่ถึงนะครับ ได้มะขามก่อนครับ อร่อยมากครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอให้ปังๆ นะครับป๋า สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ เฮงๆ นะครับ บ๊ายบาย